สุดยอดเลยพี่น้องนะครับ รังเบิ่มเริ่มเลยพี่น้อง หัวน้ำครับ ยอดเลย มาพี่น้องนะครับ โอ้ย รังยังงามเลยพี่น้อง สุดยอดเลย หวานไปกลับประมาณหกเจ็ดโลพี่น้องนี่ครับ หัวน้ำแบบโอ้โหเป็นกิโลเลยพี่น้องนะครับ สุดยอดเลยถือว่าคุ้มค่าอยู่พี่น้องกับการเดินทางไกล สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง กะเศร้าไม่แม่นเศร้าหรอกพี่สายพี่น้องมื้อนี้กับพาพี่น้องมาหาเลาะหาอยู่หากินเข้าพี่น้องพี่น้องเนาะ นี่ครับเพิ่งจอดรถมาพี่น้องย่างไปเลาะริมไผ่นี่ก็เจอหางนึงแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งว่าหางเป็นขนาดไหนพี่น้องกูยังใหญ่เลยพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องขี่รถรอเข้ามาว่าจะหามิมทั้งด้านเนี่ยพี่น้อง ครับมามาจอดรถอยู่นี่พี่น้อง เป็นพวกปลาไผ่ทางนี้ก็เลยมาหาซองเบิ่งพี่น้องเจออยู่พุ่มนะพี่น้อง หางบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยสิเบิ่งครับ สิเบิ่งอีกด้านหนึงของอีเห็นพี่น้องพี่น้อง เสีย พี่น้องพี่น้อง เนี่ยตรงปลายนิ้วพอดีเลยแม่งดำๆเลยพี่น้อง หางยังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยไปครับผมไปเอาครับ นี่ครับพี่น้อง ก็ขอเอาได้พี่น้องเดี๋ยวครับพี่น้อง หางยังใหญ่เลยพี่น้องเห็นบ่ครับ ไปครับผมเข้าไปเอาครับพี่น้องหางเบิ่มเลยครับ ครับพี่น้องหางยังงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องนะครับ หางเบิ่มเลยพี่น้อง หัวน้ำครับ สุดยอดเลย เจ๋วเลยครับรังนี่พี่น้องรังแรกพี่น้องประเดิมครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดครับ ความปลอดภัยกับใส่อีโมงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความไม่ประมาท โอ้พี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องนะครับ โอ้หางยังงามเลยพี่น้อง สุดยอดฮะ ก่อนเคลียร์กันล้นควันจากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ก่อน ทูบ เพื่อความปลอดภัย โอ้กิ่งไม้ทั้งหลายพี่น้อง โอ้หนักเลยพี่น้องเอ้ย จับแล้วเมื่อยมือ เจียวครับ หลังโขดงามเลยพี่น้องเลยพุ่นนะครับ อุ้ยหัวน้ำเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ยมันเพิ่งเดือนห้าพี่น้อง เจียวพี่น้องหลังแรก ไปครับหาต่อครับ ครับพี่น้อง อย่างมาสักพักก็เจอแล้วพี่น้องหลังที่สองพี่น้อง อู้น่ะพี่น้อง <laughs> นี่ฮะ โยต้นไม้สูงเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ขึ้นไปขึ้นไปอาหารกิ่งได้พี่น้อง โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะ เอาพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเอานะครับพี่น้องนะขออนุญาตตัดครับ โอ้สูงครับ นี่ฮะ <laughs> ปีนต้นไม้ขึ้นเอาพี่น้องเอ้ย โอ้มาแล้วพี่น้อง พี่น้อง โอ้หัวน้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ฉีกขาดลงมาเลยพี่น้องฮะโอ้ยสูงครับพี่น้องเอ้ยเมื่อยปีนไม้ต้นไม้จนขาสั้นพี่น้องอ่ะครับผม เจ๋วครับพี่น้องหลังที่สองครับพี่น้องหัวน้ำสุดยอดครับผม สุดยอดเจ็บครับเจ๋วครับ ครับพี่น้องหลังจากเอาหางที่สองอยู่ตรงนี้พี่น้องสูงนี่พี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเจอหางที่สามจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามิมทั้งนี้จะเป็นแบบมิม เพิ่งใหญ่มันอยู่ใหม่พี่น้อง นะครับเพิ่งอพยพมาอยู่ใหม่ นะครับพี่น้อง นี่ครับ ฮะอีกประมาณสองอาทิตย์ค่อยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางจะหางไงอยู่พี่น้อง ไปกับผมหาต่อครับ ห่อนไปพี่น้องเลย วันหน้าเติมพลังกันนะพี่น้องเด้อ <laughs> นี่ขนมปังพี่น้อง โอ้ยเมื่อยหลายฮ้อนก็ฮ้อน อืม อากาศร้อนแบบนี้คันบ่ไหวก็ต้องพักเนาะพี่น้องเด้อ เมื่อกี้ครั้งที่สองนี่ปีนต้นไม้โอ้ปกติ ปีนต้นไม้สูงนี่นุ่มจากรัฐประทินก็บ่ไหวแล้วพี่น้อง <laughs> อายุก็เริ่มหลายแล้ว เมื่อยเติมเติมพลังพี่น้อง หมดเราไปหาต่อนะพี่น้องเนาะขอให้มาต่อครับพี่น้อง พี่น้อง เมื่อกี้ ขาแต่เบิง มิมอยู่ในกอไผ่พี่น้อง นี่ฮะ เห็นเห็นเห็นไอ้นี่ฮะไอ้ไม้ไผ่โค้งมานี่นี่นี่มันปลายนิ้วนุ่มจากรัฐประทินพี่น้องแต่ล้ำ นี่ฮะ อู้ ยังยาวเลย ฮู้ตอนแรกยังไม่บินมาตอมกันตัวไอ้แม่แรงธรรมดาพี่น้องเบิ้งแล้วแต่เนี่ยหลบมาเบิ้งโอ้โหห้างเบิ่มเลยพี่น้องเอ้ย อู้เกือบโดนแล้วพี่น้องก็ดีแล้วใส่หมวกไว้นะพี่น้องเนาะแต่ไปเบิ้งใกล้ๆครับพี่น้อง มาหาซองมิมตามกอไผ่นะพี่น้อง อู้เนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นนี่นี่ กอไผ่เนี่ยพี่น้อง ไอ้ไผ่ล่มพูดนะครับ นะครับ นี่ฮะตลอดแนวเลยพี่น้องเฮ้ย แต่ นุ่มจากลาพัดทินนี่ยางยางนางรอดมานี่ยืนอยู่ดีตั้งโดนเนี่ยมอเตอร์ซองไว้คอไผ่อยู่ก่อนเนี่ยพี่น้อง มันบินตื้อวีวีอยู่หัวไอ้แมงวันดอก โอ้ โห นะพี่น้องนะครับ โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยเกือบโดนแล้วโอ้ขนลุกพี่น้องนายย่านก็มีมันนี่แหละครับพี่น้องแต่พี่น้องเอ้ย ปาด ไปครับผมทางไข่ทางมันครับ นี่พี่น้อง โอ้ช่องนี้ต้องระวังนะพี่น้องหางแตนพี่น้องนะครับ นะครับมันจะอยู่ใต้โคนนี่ครับ นะครับ นะครับเต็มเลยพี่น้องพุ่นนะ พุ่น พุ่นตลอดแนวเลยพุ่นนะพี่น้อง หางแตน โอ้บางนี่ก็แม่นพี่น้องที่นมจากหลับพัดทินผ่านมาเนี่ยพี่น้อง โอ้ ว่ามันบินอย่างใส่นมจากหลับพัดเห็นหางเนี่ย ฮะ โอ้ นี่ เดินนั่งอยู่เนี่ยพี่น้องนี่ <laughs> นี่มีสองหางเลยนี่นี่นี่ โอ้หางนี่หน่อย นะครับ กับยกมึงนี่ โอ้โห มอเตอร์คาร์ดูเบิ้งถึงหน่อยพี่น้อง โอ้ตัวนี้มีแต่หางแตนพี่น้องเฮ้ย อันตรายอันตรายอันตราย โอ้ไปครับพี่น้อง เมื่อกี้ทายอยู่หันเดี๋ยวพี่น้องนี่นี่ ยางหมดมานี่ อู้หางเบิ่มเลยพี่น้องนี่ ตอมดีบ่โดนตอดพี่น้องนี่ ใส่หมวกนี่ครับโอ้นี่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 อู้หางเบิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ปาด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  ต้นยังมีแต่หางแตน นะครับตลอดแนวตลอดโค้นยังมีแต่หางแตนนะพี่น้องนี่ อู้ทางคนยางมาพี่น้องเนี่ยคิดว่าคนโดนโดนหลายอยู่เนี่ยพี่น้องนี่นะครับ ปาดแตนหลายคัก อู้แต่ในย่านแท้ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวครับผมต้องระมัดระวังนะครับ อู้พี่น้องมันเนี่ยครับ ห่วยที่เคยมาหาใส่เบ็ดพี่น้อง อู้แรงเบ่แรงก็เบิ่งเอาพี่น้องเนี่ยครับพุ่นนะครับ น้ำ <laughs> แห้งแบบโอ้โหขนาดตรงนี้อยู่หน้าไฟแล้วพี่น้อง ลึกๆนะพี่น้องอู้ลงไปพุ่นนะพี่น้อง แรงคักแรงแน่พี่น้องปีนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีครับ ปีนี้แรงคัก ตัวหามิมยากยากพี่น้องปีนี้พี่น้อง ไปครับไปหาอีกน้อยครับผม ครับพี่น้อง หน้าไฟกำลัง ชมความแห้งแห้งแล้งของห้วยพี่น้อง มาเบิ่งก่อไผ่ก่อนที่เจออีกครั้งที่สามแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ทีนี้นี่ครับ หางบ่เริ่มเลยพี่น้องมีทั้งใหญ่พี่น้องอีในก่อไผ่เดี๋ยวพี่น้องหัวน้ำก็โอเคเลยพี่น้อง ไปครับผมไปเอาครับ จอกขึ้นมาพี่น้องนะครับ โอ้ย หลังยังงามเลยพี่น้อง สุดยอดเลย ขออนุญาตตัดครับผมหัวน้ำสุดยอด ว้าวพี่น้องนะครับ โอ้หางเบิดเริ่มเลยพี่น้องเลย สุดยอดครับ หางที่สาม หัวน้ำนี่แย่งนั่นเลยพี่น้อง โอ้นะครับ หางก็ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยโอ้หนักครับ ต้องจับสองมือไม่มือเดียวเนี่ยมือลาเลยโอ้ย เจ๋วครับ ขออนุญาตเก็บพี่น้อง ยอด พี่น้อง หัวน้ำ เกือบเท่าขวดลิตรเลยพี่น้อง โอ้โหหัวน้ำสุดยอดดีเลยครับพี่น้องเอ้ย เจ๋วครับ ย่างไปทางไหนก็เจอแต่หางแตนนี่เลยพี่น้องนะครับ หางแตนยานเลยพี่น้องนะครับ โอ้โห นะครับ โอ้ สุดยอดหางไงเลยพี่น้อง นะฮะ ต้นนี่ มีหอดหางแตนเบิดเลยพี่น้องอู้แต่ว่ามีหางนกกระจาบด้วยพี่น้องนี่ นะฮะหางนกกระจาบ เออมีหางนกกระจาบนะพี่น้องสองหางอยากเขียวๆเบิ้งเพิ่งจะสังเกตเบิ้งพี่น้อง โอ้เจียวเจียวเจียวมีหางนกกระจาบน้ำ หางนกกระจาบพิษอยู่ขึ้นตาม ต้นที่มีไอ้ แตนเนี่ยพี่น้อง ถือว่าเป็นการป้องกันตัวของมันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับหางเริ่มเลย นี่ฮะกิ่งเล็กกิ่งน้อยนี่มีแต่แตนพี่น้องนี่นี่ แตนทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่สุดยอดครับ หางในหางครับพี่น้องจะใกล้จะใกล้นี่เจ็บก็ตมิมตอดพี่น้องนี่สุดยอดอีหลี ผมพี่น้อง กะมื้อนี้ก็เดินเป็นกิโลเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ประมาณไปกลับประมาณหกเจ็ดโลพี่น้องนี่ครับ หัวน้ำแบบโอ้โหเป็นกิโลเลยพี่น้องนะครับ สุดยอดเลยถือว่าคุ้มค่าอยู่พี่น้องกับการเดินทางไกล ถือได้ได้สามครั้งแต่ว่าหัวน้ำแบบสุดยอดเลยพี่น้องนะครับ หัวน้ำเป็นกิโลเลยพี่น้องปั่นขวดลิตรพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม ก็หรือว่าช่วงนี้หาอยู่หากินกันฤดูร้อนก็รักษาสุขภาพหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อากาศโอ้ร้อนคักเลยพี่น้องเอ้ย กะเดี๋ยวว่าคลิปหน้าหนุ่มจักรพรรดิพาพี่น้องหาอยู่หากินใดก็รอติดตามรับชมครับผม มื้อนี้ขอกราบลาพี่พี่น้องนะครับผม สวัสดีครับ มานครับ